สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ นาคำดั้มซิ่งครับ มีมีรถกำลังรถเขามาเอาทรายครับ หัวหน้ารถขาวครับ คนกำลังเขามาเอาทราย ทางออกเลยคาดออกครับ อันนี้ไม่ดราม่านะครับ เพราะ ถ้าวิ่งอยู่ในทางลาดยางก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับ หัวหน้ารถขาวกำลังมาเอาทรายครับ โอ้โห เราก็จะไปถาเพิ่นอยู่นี่นะครับ ไปพร้อมกันครับ ไปลงหมองเดียวกัน ไปไปแพ็คคู่นะครับ ทางออกในขั้นเกียร์หนึ่งออกครับ หลุมหลายเอง เพิ่นบ่ทันมาเกตให้อยู่ เราก็จะไปถาเพิ่นอยู่หม้องหันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ